หยาดเลยนะครับที่ผ่านมา
ครับ <chuckles>
เกิดเรื่องอยู่ด้วย
ไม่ครับไม่มีเลย
ไม่มีส่ง
ไม่ครับ
ไม่มีแบบส่งข้อความไป
ไม่ได้ส่ง
happy birthday อะไรอย่างเงี้ยเลย
ไม่มี ไม่มีจ้ะ
เหมือนวันนั้นน้องเขาจัดธีมดอกกุหลาบแล้วเหมือนแบบคนก็เลยคิดว่าแบบพี่โน่ให้ดอกกุหลาบน้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ครับ เราก็ไม่ได้คุยกันแล้วครับไม่ได้คุยกันนานแล้ว
ไม่มีส่งข้อความ
ไม่
พี่โน่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ใช่ยุติความสัมพันธ์คือมันก็ปกติอยู่แล้วครับเรา
เป็นเพื่อนกัน
ใช่คือเราก็ไม่ได้คุย มันไม่ได้มีอะไรมาตั้งแต่ต้นนะครับ
พี่โน่รู้สึกยังไงบ้างที่คนก็ยังจับตามองอยู่ทั้งที่เราก็ปฏิเสธไปแล้ว
ไม่หรอกเป็นเรื่องปกติแหละครับ ก็ เราก็มีหน้าที่ตอบนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
เบื่อไหมอะโน่
ไม่เบื่อเลยครับ วันไหนที่ไม่มีพวกพี่มาถามสิ ผมต้องเบื่อต้องเบื่อแต่นี้มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องกลัวครับ
อย่าง plan สิ้นปีพี่โน่มี plan ไปเที่ยวไหนคะกับครอบครัวหรืออะไร
เออปีใหม่ เล่นที่กรุงเทพครับแล้วก็วัน31เล่นที่กรุงเทพวันที่1ไปที่เลย
โอ้รับงานเหรอคะ
ใช่ครับส่วนวันที่2ที่3น่ะล็อกไว้กะว่าจะเที่ยวกับคุณแม่ครับ
จะไปไหนกันดีคะพี่
อาจจะอยู่บ้านนะครับน่าจะอยู่ที่ขอนแก่นน่าจะทานข้าวกินเลี้ยงกันกับญาติๆแล้วก็แลกของขวัญกันอะไรเงี้ย ใช่ครับเพราะว่า เราก็ทำงานตลอดนะครับไม่ได้ น้อยที่จะได้กลับบ้านถ้าเกิดว่ามีเวลากลับบ้านก็คงจะดีที่สุด
แค่2 วันเองเหรอพี่
ใช่เพราะว่าวันที่4 เราก็ต้องมาเล่นคอนเสิร์ตต่อครับ
สองสาม
ช่วงนี้เหมือนเราทำงานหนักเต็มที่เลย ความรักไปเลยไหม
จริงๆก็เหมือนพักนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไขว่คว้ามันนะครับไม่ได้ไปตามหาว่าเราต้องมีแฟนอะไรเงี้ยครับเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ตอนนี้เราโฟกัส ที่เพลงมากกว่าครับที่เพลงแล้วก็โชว์ของวงเพราะว่า ทุกๆครั้งที่เราไปเล่นตามที่ต่างๆนะครับแฟนๆมากันเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนเขาให้ได้มากที่สุดอยากจะทำให้เขามีความสุขมากที่สุด โดยมากไปคิดในตรงนั้นมากกว่าว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบโชว์ยังไงให้แบบมันน่าตื่นเต้นให้มันน่าสนใจอะไรเงี้ยครับแต่ในเรื่องของผู้หญิง ผมปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติดีกว่าครับวันหนึ่งถ้าเจอก็เจอแต่ไม่ได้ไปโฟกัส
แต่ถ้าเขามาก็ยินดีที่จะพิจารณาใช่ไหมครับ
เราไม่ได้ มีสิทธิ์ขนาดนั้นหรอกครับคือในความรู้สึกผมนะ เราไม่ได้มีสิทธิ์พอที่จะไปเลือก คนนี้ดีคนนั้นไม่ดีอะไรอย่างนี้หรอกเขา พวกเขาต่างหากจะเลือกผมไหมไม่ใช่ผมหรอกเราไม่ได้ดีพร้อมขนาดนั้นครับ
อย่างครั้ง
เหงาบ้างไหมคะบางเวลามีเหงาเหงา
ก็มีบ้างนะ แต่งานมันก็เยอะอะครับพองานเยอะเราก็ โฟกัสที่ว่าเอ้ยวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง มันอยู่ได้ครับเราโตแล้ว <laughs> ครับ ผมต่อแล้วครับ ผมต่อสัญญากับ Exact ครับ
ตอบไปแล้วหรือว่าเพิ่งตอบ
ผมต่อแล้วครับ ผมต่อแล้ว
นานยังคะ
น่าจะอีก5 ปีนะครับ น่าจะอีก5 ปีคือว่า คุยนานแล้วครับคือว่าเรา
เซ็นแกรมมี่
ผมเข้าใจนะว่า มันมีช่องทางที่ดีๆมากมายนะครับ แต่ว่าที่นี่เป็นบ้านของผม ถ้าไม่มีผม ถ้าไม่มีพวกเขาอ่ะก็ไม่มีผมทุกวันนี้ครับ ถ้าไม่มีพี่บอยก็ไม่มีผม ใครจะมองยังไงอันนี้ผมไม่ทราบนะครับใครจะมีแผนเพื่ออนาคตที่ดีของเองหรือว่าเพื่อความมั่นคงเพื่ออะไร เป็นสิทธิ์ของทุกๆคนแต่ว่าผมอยู่ตรงนี้ผมถือในเรื่องใจมากกว่าเรื่องของเงิน
แสดงว่ามีคนติดต่อพี่โน่มาพอสมควรเหมือนกัน
นี่แหละแต่ว่า เรา คือสัญญามันก็คือสัญญานะครับมันก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะธุรกิจมันก็ต้องมีสัญญาครับแต่ว่าตัวผมเองผม ที่เราทำอยู่ตรงนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำธุรกิจนะครับในความใจผมอะครับ ผมแค่คิดว่าผมจะทำยังไงให้งานที่ผมได้ทำอยู่คนมีความสุข ผมไม่ได้ไปคิดเลยว่าแบบ ต่อสัญญากับที่นี่แล้วผมจะได้กี่ล้านผมจะช่องนี้ใหญ่จะมีคนดูเยอะนะจะทำให้เรา ดังขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
สบายใจก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
มัน สำหรับเราพี่บอยเป็นเหมือนพ่อเราครับ
พี่บอยให้อิสระในการทำงานเพิ่มขึ้นไหมพี่โน่ต่อสัญญารอบใหม่
จริงๆแล้ว ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เขาก็ให้เยอะนะ เราก็ค่อนข้างจะ ดื้อ นะครับเราก็มีความเป็นตัวเราสูงมากนะครับแต่ เราก็ฟังว่าอะไรที่แบบ อะไรที่ผู้ใหญ่เตือนเราก็ฟังครับส่วนอะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เรารักอย่างเช่น วงดนตรี เราก็สู้เพื่อสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราฝันถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ แต่แน่นอนว่าคำพูดของผู้ใหญ่เราฟังไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่า ท่านก็หวังดีกับเราอยู่แล้วแล้วที่สำคัญคือ เราภูมิใจนะครับคือ ไม่ว่าเราจะไปทำงานอย่างวันนี้ผมมาเจอพี่ ผมก็มาใน ผมก็เป็นเหมือนตัวแทนของพวกเขา นะครับดังนั้นผมก็ภูมิใจที่ผมจะสู้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อคนดูของผมเพื่อบ้านของผมผมว่า ผมรู้สึกอย่างนั้นครับ
พี่โน่ครับแสดงว่าผู้ใหญ่อยากให้ทุ่มไปกับการแสดงซะเยอะกว่าเพลงป่ะพี่
ก่อนหน้านั้นครับคือก่อนหน้านั้น อ่ะมันยากเพราะว่า เราร้องเพลงคนเดียวเนี่ยมันได้เงินมากกว่าทำเป็นวงครับแล้วมันก็รับงานง่ายกว่า ใช่ไหมครับเวลาเรามีอีเวนต์อย่างเงี้ยเราไปคนเดียวแล้วก็เปิดกับ backing track มันร้องได้แล้วแต่ถ้าเป็นวงเครื่องเสียงก็ต้องเป็นอีกแบบนึงสถานที่ก็ต้องเป็นอีกแบบนึง แต่ อย่างที่ผมบอกไปว่า เรายืนอยู่ตรงเนี้ย เงินน้อยกว่านี้เราก็เคยอยู่มาได้ใช่ไหมครับ วันนี้โอกาสที่เราทำอยู่เรื่องเงินมันไม่ใช่เป้าหมายแรกครับมันคือเรื่องของความฝัน มันคือเรื่องของความรักที่เราอยากจะทำมัน วงของผมใช่ว่าเราทัวร์กับวงเราได้เงินน้อยกว่าเราร้องคนเดียวเราได้เงินน้อยกว่าเราเดินแบบ แต่ ความสุขที่มันได้รับมันไม่เหมือนกัน เวลาที่เราอิ่ม เพื่อนเราอิ่มด้วย เวลาที่เรา เหนื่อยมีเพื่อนที่เหนื่อยไปด้วยกันกับเรามันเป็นความรู้สึกที่ อธิบายลำบากถ้าใครไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูด
แสดงว่าพี่โน่ก็ไปไฟท์กับทางผู้ใหญ่มาเหมือนกัน
โอ้ไฟท์ตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วแล้วครับคือตอนนั้นก็ยากจริงแต่วงเรา แต่ก็โชคดีที่ เราขยัน นะครับแล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่อ่ะ เวลาเพลงปล่อยออกมาหรือว่าเวลามีคอนเสิร์ต แฟนๆเรามากขึ้นมีแฟนเพลงตามมากขึ้น มันก็ทำให้3 ปีผ่านมาค่อนข้างจะเร็วกับการ สร้างวงวงหนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวก็มีเพลงใหม่มาให้ได้ฟังกันเร็วๆนี้
พี่โน่ครับมีคนบอกว่าราศีเกิดของพี่โน่ในปีหน้าจะเป็นปีชงพี่โน่ต้องระวังอะไรไหมครับ
ไม่หรอกครับผมก็คงไม่ ได้ระวังอะไรครับคือว่าเราเชื่อในการกระทำมากกว่าครับกับโดยมาก กลัวอยู่เรื่องเดียว ผมไม่ได้กลัวเรื่องดวงไม่ได้กลัวคนอื่นเลยครับผมกลัวคุณแม่ ครับถ้าเกิดว่าคุณแม่บอกก็จะฟังครับ
แสดงว่าเราก็ไม่
อย่างเรื่องคิ้วอย่างเงี้ย ผมชอบบากคิ้วแต่ว่าคุณแม่ไม่ชอบ ผมก็ไว้คิ้วให้มันเต็ม เพราะว่าแม่บอกว่าดู แม่ขัดตาครับ ถ้าเป็นคนอื่นบอกผมก็ไม่ฟังหรอกครับแต่ว่าคุณแม่ผมก็ยอมอยู่คนหนึ่งยอมแม่เนี่ย
พี่โน่ส่วนใหญ่ก็คุณทำงานในวงการต้องค่อยระมัดระวังเรื่องดวงมากขึ้นพี่โน่ถ้าเกิดมีคนทักมาพี่โน่จะต้องไปแก้ชงแก้อะไรไหมพี่โน่
ไม่ได้คิดไว้เลยครับ
ไม่เคยทำแบบมูเตลูอะไรอย่างนี้เลยไม่เคย
คือ ถ้าเราจะทำบุญทำทานเนี่ยเราทำเพื่อช่วยคนให้มีความสุขให้อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าจะ เราก็ไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่าเราก็ ผมเชื่อในการกระทำมากกว่าครับเชื่อในความคิดเชื่อในความการกระทำใจ วาจาแล้วก็การแสดงออกมากกว่านะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของว่า มีคนมาบอกว่าเกิดปีเสือ ปีหน้าเสือจะชงนะ ปีหน้าผมทั้งเสือทั้งสิงห์เลยครับผมราศีสิงห์แล้วผมก็ปีขาน ก็ไม่ ได้สนใจอะไร
ไป